หล่อ
เป็นแต่หัวมวนเนาะอืม
หล่อหล่อคนเดียวได้จะตึมเอาตัว ทุกคนหล่อไส้อั่วเมืองคองนี่น่าจะอร่อยกว่าเชียงใหม่เนาะ
ทำไมล่ะ
ไม่เน้นมัน
ก็เพราะว่าไม่เน้น
ไม่เอามัน
ไม่เอามันแต่เน้นสูตรแม่ค้า
อ๋อ
ถูบ้านบ้าน
สูตรบ้านๆสูตรบ้านๆสูตรบ้าน
เนี่ยตีโฮงพานเลยแต่ว่าไปต้นต้นลานไปเศร้าเนี่ย
ไปอยู่กันในห้องในห้องเพื่อนเนาะ
แล้วก็ม่วนไปเงี้ย
แต่ว่าอยู่เขามาลุก
อยู่นู่นที มาได้สักกะ
มาตีนี่เราก็มานั่งกิน
ไปตอนเหตุฝ่ายได้
แต่ว่านะ
บอกไปรู้ไอ้ไปว่าเขาไปรู้
บ่าไปแต่ว่าเนี่ย
ไอ้ตักทรายฝ่ายนะ
โอ้ไม่ไหนล่ะ ไปไปใต้ ไปใต้ค่ะ
ซื้อไก่ย่างวันนี้นะแถมไม้ฟรีทุก
ค่ะแมว
หนึ่งไม้
ๆอ๋อแถมไม้ที่เนี่ยที่หนีบไก่นี่ไหม
ที่มันหนีบค่ะ
อ๋อโอ้ยเข้าใจพูดแล้วนี่นะ
ที่มันหนีบ
ไม่ค่ะเพราะว่าช่วงวันจันทร์อังคารนี่ค่ะมันลูกค้าจะเงียบหน่อยค่ะถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าเยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ เพราะว่าว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแอร์เสียเลยได้มาวันนี้ นอนอยู่สันทรายหนึ่งคืน
รถต่อคืนนะคนต้องส่งคนต้องดวง
ไก่สามเบียร์สามอ่ะ
อะไรอ่ะเอา
ไออินเอามาแจกเอา
ไหนเนาะ
อันนั้นภาษา
อ๋อ
อันนี้คือบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองคอง ไม่มีรถลาวิ่งนะ เป็นชีวิตที่แบบ slow life สงบเงียบมากครับเพื่อนๆ